สุดเห็นไอจีแบบว่าครบล้านแล้วเรียบร้อย
ค่ะ อ๋อค่ะ ก็ <laughs> ดีใจค่ะ ขอบคุณทุก follower ค่ะที่ติดตามเราค่ะ
หลายคนบอกว่าเหมือนเราเป็นแบบว่าแบลมามืดอะไรอย่างงี้มาที่
ฉายาเหรอคะ
อ่า
แบลมามืด โอ้โห คือ คือก็ต้อง คือขอบคุณนะคะ เหมือนคล้ายๆกับว่าหลังจากที่ Full House on air เนี่ย คือก่อนหน้านี้เอาประมาณ ห้าแสนกว่าๆแต่พอ Full House ฉายจนจบเนี่ย ก็ก็จบที่ประมาณล้านหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็โฮ้ย เราก็ไม่อยากจะเชื่อว่าทำไมของเราแบบขึ้นเร็วขนาดนี้ อาจจะอาจจะด้วยมีมีต่างชาติด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
กับฉายานี้รู้สึกไงบ้างคะบอ
<laughs> ขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะ คือไม่คิดว่าตัวเองจะมีฉายาค่ะ
อืมจะมีกิจกรรมอะไรพิเศษไหมคะพอครบแล้ว
เอ่อกิจกรรมสำหรับล้านหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม
คือจริงๆอะหนูอะเพิ่งจัด fan meeting ให้กับแฟนแฟนแฟนคลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าถ้าในเมืองไทยอาจอาจจะยังไม่มีแต่ว่าเอ่อจะมีไปจัด fan meeting ที่เมืองจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อไหร่คะ
น่าจะเป็นถ้าคิวคิวทุกอย่างลงตัวก็ประมาณสิงหาค่ะอืม
แล้วส่วนเรื่องภาษานี่ของเราเรียนไปได้ถึงไหนแล้วคะออม
ภาษาใช่ไหมคะ ก็เอ่อนิดหน่อยค่ะ <laughs> บอกว่าพูดได้แค่ทักทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแฟนคลับชาวจีนแบบว่ามาคุยแบบมาแชทกับเราด้วยไหมมีการสอนภาษาอะไร
แชทอะคะคือภาษาจีนเนี่ยจะอ่านยากมาก แต่ฟังเนี่ยพอฟังรู้เรื่องอะค่ะ ก็เลยถ้าเป็นเรื่องแชทก็คงลำบากนิดนึงอะค่ะ
ฐานแฟนคลับของเมืองจีนเราค่อนข้างเยอะแล้วจะมีแบบผลงานอะไรกับเขาเลยไหมออ
เออจริงๆมันมีโปรเจกต์อยู่อะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวหนูต้องต้องไปคุยงานที่ที่ที่เมืองจีน week หน้าก็ถึงถึงจะรู้ว่ามีอะไรบ้างอะค่ะ
จะเป็นละครหรือเป็นรายการ
เป็นหนังเลยหรือเปล่าคะ
จริงๆ หนูหนูมี contact อยู่แล้วที่เมืองจีนนะคะ เป็นเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นเอเจนซี่แต่ว่าคือเราเนี่ยทำงานที่เมืองไทยยาวเลยใช่ไหมคะแล้วก็ไม่มีไม่มีเวลาไปทำอะไรที่นู่นเลยค่ะก็
ที่นู่นเขา
เราไปเซ็นกับที่นู่นหรือเปล่า
ค่ะเซ็นเซ็นที่นู่นจริงๆเซ็นได้มาปีหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาเลย
มันเป็นสัญญาเหมือนรับงานแยกกับไทย
ค่ะ ใช่ค่ะแยกกันนะคะ
แล้วเราพอจะมีเวลาไปให้ไปเล่นหนังหรือว่าละครที่นู่นบ้าง
เอาว่าละครอาจจะเป็นไปได้ยากค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ต้องต้องใช้เวลาอยู่ที่นู่นเพราะว่าตอนนี้ออมจะเปิดหนังอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเป็นหนังหรืออะไรเงี้ยถ้ามีโปรเจกต์ดีออมว่าน่าจะมีโอกาส
อันนี้คือตั้งแต่ที่เซ็นมาเขาเสนองานอะไรให้เราหรือยัง
จริงๆมีหนังมีละครนะคะ
แต่ติดคิวที่นี่
แต่ด้วยคิวไม่ได้
<laughs> คิวไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าทำงานติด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 กันเลยที่เมืองไทย
แล้วสัญญาที่เซ็นไปนี่เซ็นไปกี่ปีคะ
เอ่อออมเซ็นไปสามปี
มีคิดจะเคลียร์คิวบ้างไหมออมเพราะเดี๋ยวสัญญาหมดอาจจะแบบชวดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แสดงกับเขา
เอ่ออืมจริงๆก็มีคิดเหมือนกันนะคะอยากอยากจะอยากจะเคลียร์คิวเหมือนกันแต่บางทีแบบเอ้ยงานที่ไทยมาอุ๊ยอันนี้น่าทำจังเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็อยากทำที่นี่ก่อนนะคะ
แสดงว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราให้ก็คือยังให้งานที่ไทยมากกว่าอยู่ดี
ก็ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นบ้านเรา
กลัวจะมีปัญหากับทางจีนไหมคะเพราะเซ็นสัญญาแล้วแต่
ค่ะ
อ๋ออืมไม่มีอะค่ะ จริงๆก่อนเซ็นสัญญาคือคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดออมมีงานที่ไทยออมทำที่ไทยก่อนนะ แล้วก็ออมขอแบบเอ้ยตัดสินใจในการทำงานเองอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากติดงานเรื่องที่เออติดงานที่ไทยแล้วยังมีปัญหาอะไรที่กังวลไหมคะที่แบบไม่ได้ไปทำไม่ไม่ได้ไปร่วมงานกับจีนสักที
เพราะว่ายังไม่เก่งภาษาเลย เรื่องภาษาจีนคือยังไม่ค่อยได้อะค่ะ
แต่เรียนมานานแล้วเหมือนกัน
ห่างกับการเรียนไปเยอะค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลาเลยประมาณปีหนึ่งอะค่ะ
ทิ้งไปกี่
แต่ช่วงนี้ออมกลับมาเรียนใหม่แล้ว หลังจากจบ Full House อะค่ะ ก็ก็กลับมาเรียนใหม่แล้วค่ะ
เห็นว่าพี่อนันดาจะจับหัวไม้ซีรีส์ลงอีกเรื่องนึง
ออมแต่
ใช่ไหมเอ่ย
อ๋อ ค่ะแว่วๆมาเหมือนกัน ก็ก็มีแอบแอบคุยกันบ้างค่ะ เพราะว่าอาจอาจจะด้วยความแบบ Full House success อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนมีมีคนที่อยากรอดูออมกับไม้ในเรื่องต่อไปอะไรเงี้ยพี่นันดาก็เลยเออคิดคิดโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาแต่ว่าถ้าจะถ่ายทำจริงน่าจะเป็นปลายปีอะ
เห็นพี่อนันดาบอกว่าเรื่องเนี้ยค่ะ จะทำให้แบบเรามี ประมาณว่าหวานขึ้นกว่าเดิมให้ฟินยิ่งกว่าเดิมอีก
<laughs> ก็มันเป็นอะไรที่เราเราทำมาเรื่องนึงอะเนาะแล้วเราก็เห็นว่าอะไรดีอะไรไม่ดี พอเรื่องใหม่เราเราก็สามารถแบบเขาเรียกว่าอะไรอุดรอยรั่วต่างๆ ที่เราคิดว่ามันมันรั่วอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็พัฒนากันต่อไปค่ะ
พอมีงานกับไม้พี่พี่อนันดาดันงานเขาตลอดจนเหมือนแบบเลยมีข่าวว่าเราเป็นเด็กเส้น
แบบ เป็นนางเอกลูกรักของเขาไปแล้วหรือเปล่า
อะไรเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้ก็โดนถามก็เรื่องเรื่องเส้นนะคะ ไม่รู้เส้นอะไรไม่มีอะไรให้เขาเลยอะ <laughs> คือแบบว่าจริงๆเอาว่ามันเป็นเรื่องของเอ่อเคมีในการทำงานจริงๆมันไม่ไม่ใช่แค่นักแสดงอะค่ะมันเป็นทีมงานด้วยไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับหรือโปรดิวเซอร์อะไรอย่างเงี้ยออมเชื่อว่าหลายๆคนผู้กำกับหลายคนหรือโปรดิวเซอร์หลายคนเนี่ยเขาก็จะมีนักแสดงคู่ใจเรียกอย่างนี้ดีกว่าที่เขาแบบเรียกใช้บ่อยๆหรือว่ารู้สึกว่าเข้าขากันแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่คำว่าเด็กเส้นดีกว่าใช้คำว่าคู่ใจอะไรเงี้ย
แต่ตัวพี่พี่อนันดาเขายอมรับว่าเขาดันเรา
หรอคะ ก็ต้องขอบคุณค่ะ <laughs> เป็นป่าดันใช่ไหม คือหนูว่าต้องขอบคุณเขานะ เพราะว่า เขาเป็นคนที่ยังไงอ่ะ เหมือนเป็นคนที่มองเห็นอะไรในตัวหนูอ่ะ ซึ่ง จริงๆ หนูหนูทำงานมาแบบหนูหนูก็รอพื้นที่นะ พื้นที่หรือรอโอกาสที่จะให้แบบเราได้แสดงความสามารถหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วซึ่งเขาเป็นคนแบบ มองเห็นอะไรในตัวหนูและให้โอกาสหนูหนูก็ก็ขอบคุณเขาค่ะ
ส่วนตัวเรา happy กับการทำงาน
โอ้ happy มาก happy มากค่ะ เพราะว่าออมรู้สึกว่าพี่อนันดาเขามี attitude ของคนทำงานในในแบบ ไฟแรงอ่ะ คนทำงานรุ่นใหม่ที่แบบว่าอุ้ยอยากที่จะพัฒนาวงการบันเทิงไทย อยากจะทำละครทำซีรีส์ออกมาในอีกรูปแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบโอ้เห็นด้วยเลยค่ะ
อืมยืนยันไม่ใช่เด็กเส้นพี่เขานะ
กับ
ยืนยันไม่ใช่เด็กเส้นค่ะ
ค่ะกับ
อืม ก็ไม่ไม่รู้สึกอะไรค่ะ รู้สึกว่าก็อาจจะคิดได้เพราะว่าเล่นสองเรื่องติดกัน ค่ะ
ได้เล่นกับไมค์
ค่ะ อ๋อเออก็กลัวเหมือนกันนะเราก็แบบอุ้ยเขาจะคิดว่าออมอีกแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนที่ออมเล่นออทัมเรามาเล่นฟูลเฮาส์อ่ะก็มีกระแสแบบทำไมออมอีกแล้วอ่ะเบื่อจังเลยทำไมเอาแต่ออมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเล่นกับไมค์ก็ happy
ก็ก็ happy ค่ะเพราะว่าเหมือนทำงานด้วยกันมาแล้วแล้วก็เออโอเครู้จักกันแล้วค่ะ
เออเห็นพี่ชายเขาก็แซวๆในไอจีนะ
ใครนะ
เออพี่ชายเขาก็แซวๆในไอจีว่าเอ๊ะหรือว่าน้องสะใภ้ดีนะหรือยังไงใช่
กอล์ฟเหรอคะ คือตอนนี้โดนสะกดจิตหมู่อยู่ค่ะ
<laughs>
<laughs> คือแบบว่าคนรอบตัวคือที่แบบมาแบบใกล้ชิดออมกับไม้จะชอบแบบน่ารักจังเลยอ่ะแบบเป็นแฟนกันเถอะอะไรเงี้ยก็
อืม เออ
ไม่ใช่สิเป็นเพื่อนกัน
อืมแสดงว่าตัวพี่เขาก็เชียร์หลายคนก็เชียร์อยู่
เขาชอบเขาชอบแซวไปอย่างนั้นแหละ
อืม
ในชีวิตจริงไม่แซวนะแซวออกสื่อ
เออ
มีหวั่นไหวบ้างไหมครับ หลายคนเชียร์
หวั่นไหวไหมคะไม่อะค่ะเป็นแบบเพื่อนกันนะคะมีอะไรเราก็เล่นกันแบบหยอกกันอะไรอย่างเงี้ยก็มันเป็นเรื่องแบบสนุกสนุกค่ะ
เฮ้ยปิดแล้ว